พาใจเข้าวัด เสียงแห่งธรรมนำชีวิต ขอเชิญท่านสาธุชนผู้สนใจในธรรม ร่วมฟังธรรมโดย พุทโธโลยี สำนักพิมพ์พระพุทธศาสนาประกาศ ร่วมจรรโลงพระพุทธศาสนาเพื่อสร้างสรรค์สังคม พระธรรมสิงหบุราจารย์ หรือหลวงพ่อจรัญ ฐิตธมโม ได้แสดงธรรมให้ข้อคิดแก่สาธุชนทั้งหลาย ดังนี้
ไปทำบุญวัดไหนมาอย่ายืดกันเดี๋ยวนี้พระอรหันต์มีมากในประเทศไทยประเทศไทยมันถึงจะยุ่ง พระอรหันต์อยู่ที่ใจเรา ใครเป็นพระอรหันต์ของเราคือพ่อแม่ พ่อแม่ต้องเคารพนะ ถ้าคนไหนคิดไม่ดีกับแม่กับพ่อเจ๊งเลยเจ๊งอยู่ตรงนี้แต่พระอรหันต์จะมาเสกให้เราได้นะ อรหันต์เสกได้เหรอพ่อแม่เสกให้เราได้นะ แล้วเราเป็นพ่อแม่เขาเสกให้ลูกดีได้ไหม
สนับสนุนโดย น้ำส้มสายชูสำหรับปรุงอาหารตรารวมรส โรงงานน้ำปลาฉั่วฮะเส็งตราหอยหลอด สัพพะทานัง ธัมมทานัง ชินาติ การให้ธรรมะเป็นทานย่อมชนะการให้ทั้งปวง